อ่าน้องจ้อยพี่น้องเอ้ยถามไทยว่าเพิ่นเป็นจังใดเนาะ คือว่าน้องหลาส่วนออกหน้าบ่ได้มีแต่แบบน้ำตาไหลอยากถามความรู้สึกเพิ่นเพิ่นคิดจังไดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตอนนี้น้องหลาสิ บ่กล้าถามเพราะว่าอยู่บ่อนอัน พ่อเพิ่นเสียพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าน้องหลาน่าสิเป็นตามความคิดของน้องหลาแท้ๆพี่น้องเอ้ยตามที่น้องหลาเว้าไปสำหรับน้องจ้อยเนาะ เดี๋ยวน้องหลาสิไปถามเพิ่นเบิ่งว่าเป็นจังไดแน่คือว่า อ่าออกไปบ่ได้คือว่าแบบ เพิ่นค่อยหรือว่าจังไดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าออกไปและยืนย่างอ้อมเทียง อ่าเห็นแล้วไปตาลุโตนน้องหลายพี่น้องเอ้ยน้องหลาว่าเนาะ แบบเพิ่นย่างนี่ แนมซ้ายแนมขวาพี่น้องเอ้ยแบบ ย่างเลาะเบิ่งเบิดเบิดทุกแจเนาะ อ่าอันนี้ก็พี่น้องสำหรับน้องจ้อย อ่าเป็นหยังพี่น้องทางครอบครัวน้องหลากับน้องจ้อยนี่ต้องมาเจอแบบนี้ด้วยเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยทางน้องหลาก็จักสีจังใด อ่าออกไปหน้าเมื่อกี้นี่พี่น้องเนาะ อ่าน้องหลาอยากถามความรู้สึกน้องจ้อยจักเล็กจักหน่อยพี่น้องเอ้ย อ่า เป็นยังเวลาออกไปแล้วอ่าน้องจ้อยอ่ารู้สึกจังใดบ่น้องจ้อยกับสถานที่ที่เฮาเคยอยู่ อ่า เบิ่งพี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้องเอ้ยหากะเข้ามาโฮมเนาะ อ่าเริ่มเทคานพี่น้องเทอันทับเทิง หากะ มาแต่หน้าน้องจ้อยพี่น้องบางหนึ่งนี่เนาะ ก็ได้ชวนกันเทคาน อ่านี่พี่น้องเอ้ยไปจอบเบิ่งไห้เบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่าเอาจังไดกะ สบายดีสบายดีและสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเบิร์ดสู่หมองสู่บอนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องฝั่งลาว ก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ อ่ากับช่องน้องชายหล้าอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย กลับมาพบมาพ้อกับน้องละในตอนนี้พี่น้องเนาะ อ่าก็สิมีเรื่องมาเราให้พี่ให้น้องได้พังพี่น้องเอ้ย หาเรื่องน้องจ้อยอ่าแล้วก็เรื่องเรื่องของน้องฉลาดจะเล็กจะน้อยพี่น้องเนาะ อ่ามีทั้ง ข่าวดีพี่น้องเอ้ยข่าวดีทั้งสองฝ่ายมื้อนี้ อ่าสำหรับตัวของน้องหละเองนะพี่น้องเนาะ อ่าน้องหละก็จังได้พี่น้องเอ้ย แบบดีใจหลายพี่น้องเนาะ อ่าที่ไอ้อ้าย ยูทูบเบอร์ บ่ทิมน้องและเบิ่งอ่าแย่งทางน้องฉลาดตลอดมาพี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องหละก็ดีใจแบบภูมิใจพี่น้องเอ้ย โอ้ทางน้องจ้อยเพิ่นยังนั่งเศร้าเมื่อยอยู่ว่าจะเอิ้นน้องเพิ่นมาคุยนำก็ได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวน้องหละจะคุยกับเพิ่นเนาะน้องหละอ่าเปิดคลิปเว้าก่อน กับพี่กับน้องก่อนพี่น้องกับ เอฟ ซี นั่นแหละเนาะ อ่า ก็คือส่วนมาฟังเรื่องอ่าหน้าของน้องจ้อยก่อนพี่น้อง อ่าก็คือชวนกันออกไป เบิ่งแล้วเนาะวังเที่ยงนี่ ออกไปกับตู้ไส้เพิ่นพี่น้อง อ่าแล้วก็จังใดพี่น้องเนาะ อ่าออกไปหน้าแล้ว อ่า มีคนเกี่ยวข้าวว่าซั่นเห็น ห้อยเกี่ยวพี่น้องใหม่ๆอยู่เนาะ จักสิแม่นผู้ใดเกี่ยวก็น่าสิแม่นแม่ของเพิ่นแหละน้องล่ะ อ่า แน่ไว้อยู่แล้วพี่น้อง ว่าก็บ่เป็นหยังแม่เพิ่นมาเกี่ยวเอาก็ดีเพราะว่าทางแม่เพิ่นก็บ่มีข้าวอยู่ข้าวกินนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ทางน้องจ้อยน้องหล่าก็เบิ่งแยงกินนำ อ่าน้องหล่าพี่น้องเอ้ยน้องหล่าก็เบิ่งซ้ำน้องแท้ๆเนาะ อ่าสำหรับน้องจ้อยก็ได้ แต่ก็เกิดเหตุอยู่พี่น้องเอ้ยถ้าน้องจ้อยเพิ่นออกไปแหละจังใดเนาะ คือสิแม่นน้องเพิ่นกินฮอดความเก่าเพิ่นจังใดพี่น้องเอ้ย อ่าก็แม่นแล้วเนาะเพิ่นออกไปก็บ่ติเพิ่น นั่นแหละน้องหล่าออกไปแต่ละเทื่อน้องหล่าสิแบบ อ่าบ่มักชวนน้องเพิ่นอยู่โดนเนาะ อยู่จักเล็กจักน้อยแล้วก็กลับมาพี่น้อง อ่าเห็นออกกันสองคนเนี่ยคันว่าน้องเพิ่นให้จักสิเฮ็ดจังไดน้องหล่าก็ได้พี่น้อง อ่าอย่างนี้บัดตุไซออกไปนํเนาะ ออกไปเบิ่งเล่นนำกันพี่น้อง อ่าเพิ่นน้องเพิ่นออกแล้วเพิ่นออกไปเบิ่งเถียงหน้าแหละ คือสิแม่นแบบอืมค่อยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยค่อยเนาะ อ่าออกมาแป้นแล้วเติดบ่เห็นหยังแบบ จังไดเนาะพี่น้องเนาะออกไปเบิ่งอ่ะบ่เห็น หน้าพ่อไปชังนะเพิ่นคิดไปจังซั่นแหละออกไปว่าโอ้ยเห็นแต่เถียงแปลนลูกเด้อไปเถียงอีห้างไปเถียงห้างเถียงหยังบาดพี่น้อง อ่าน้องคือสิแม่นคิดไปแนวนั้นแหละน้ำตาไหล น้องหลาก็อีต้นน้องอยู่จักสิปลอบใจจังไดพี่น้อง อ่ามันจะคอยปลอบเอานั่นแหละน้องเพิ่นก็ได้เนาะ อ่าอ้าวจังได๋ก็บัดนี้สิมาเข้าเรื่องราวของทางน้องชายหลาก่อนพี่น้องเอ้ย อ่ามีทางข่าวดีมื้อนี้พี่น้องเนาะทางน้องหลาก็ได้ถือโอกาสมาเปิดคลิปพี่น้องเอ้ย อ่า เพราะว่าวันเสาร์นี่ก็บ่มีเวลาเลยพี่น้องเนาะ อ่ามีแต่ เฮ็ดเวียกฟ้าวพี่น้องเพราะว่าเป็นเรื่องของตนเองแน่อยากให้มันแล้วพี่น้องเนาะ อ่า อันนี้ก็เป็นข่าวดีทางจังไดพี่น้องตุสิทธิ์เพิ่นได้ประสานกับ ตำรวจเพิ่นเนาะ น้องหลาได้อ้ายเพิ่นมาเล่าสู่น้องหลาฟังอยู่น้องหลาก็จังไดพี่น้องดีใจเนาะจนแบบน้ำตาสิไหลพี่น้อง อ่าดีใจหลายที่อ่าฮู้ว่าอ้ายตัวเองนี่ อ่าเริ่มแข็งแรงขึ้นแล้วก็เริ่ม ปลอดภัยขึ้นพี่น้องเริ่ม อ่าสิหายดีแต่ก็ทางอ้ายว่าอย่าใจอ่อนปล่อยอ้ายออกมาให้เพิ่นอ่าดูแล อ่ารักษาก่อนเนาะรักษาให้ หายดีดนๆก่อนพี่น้องจัง อ่า ค่อยว่ากันพี่น้องทางอ้ายเพิ่นว่าเนาะ อ่าสำหรับน้องหลาล่ะ คิดฮอดพี่น้องอย่าไปเยี่ยมนั่นแหละเนาะ อ่าแล้วก็ เอฟ ซี เพิ่นก็เม่นมาอยู่ อ่าจะภาพเป็นห่วงแต่อ้ายหลายว่า เป็นพ่อเป็นพ่อตัวเองก็บ่เป็นห่วงแน่พี่น้องไอ้เนาะ อ่าน้องหลาก็เป็นห่วงเบิดซองนั่นแหล้วพี่น้องไอ้ ไผสิบ่เป็นห่วงพ่อตัวเองเนาะอ้ายก็เป็นห่วงอ้ายพ่อกับพ่อ เป็นห่วงเบิดสองคนนั่นแหละใดก็ได้ อ่าจักสิทิ่มผู้ใดลงมันก็ทิ่มไผบ่ลงดอกพี่น้องเอ้ย อ้ายก็เป็นอ้ายน้องหล่าพ่อก็พ่อน้องหล่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าไผสิทิ่มกันลง หลังคนก็แม่นมาแบบจังไดพี่น้องยังให้แบบครอบครัวแตกแยกกันเนาะ อ่าเพราะว่าโอ้ย ให้ทางพ่อไปเอาเมียใหม่ซะว่าซั่นซะพี่น้องเพิ่นเว้านั่นนี่เนาะ อันนี้ก็อ่า จังไดพี่น้องมันเว้าแล้วมันแบบตามใจทางน้องชายหล่าพี่น้องเนาะ อ่าเรื่องราวแค่นี้เฮาสิมาอั่น ผิดกันจนถึงขั้นเลิกลากันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทางพ่อก็สร้างครอบครัวมาตั้งแต่เลี้ยงลูกเลี้ยงอิหยังก็ จนใหญ่เป็นตีนเป็นมือเบิดเลยปะชิบป้อยสิป้ากัน อ่าอันนี้บ่มีทางพี่น้องเนาะ ทางน้องละอ่า บ่ให้ทางพ่อทางแม่ไปจากกันเด็ดขาดพี่น้องเอ้ย อ่าในใดก็ได้เนาะ ในใดก็ทางเพิ่นบ่ป้ากันอยู่แล้วเพิ่นก็ป้ากันจังไดมัน อ่าสร้างครอบครัวมานำกันจนปานนี้แล้วเนาะสิมาเลิกลากันย้อนในนี่ ทางพ่อเพิ่นน้องละเชื่ออยู่แล้วว่าทางพ่อเพิ่นสิอ่าบ่คิดแนวนี้เนาะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางพ่อเพิ่นก็อ่า ทางลูกเลี้ยงลูกหยังเพิ่นก็ฮักซำลูกแท้ๆคือน้องหลาน้องเคยทองน้องวีพี่น้องฮักแพง เบิดสุคนเนาะพี่น้องเนาะ อ่า อ่า สำหรับขั้นตอนนี้ก็อ่า พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าตอบตามคอมเมนต์ เอฟ ซี เม่นมาพี่น้องเอ้ย อ่าน้องหลาก็จักสิว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะ อ่า บางคนบ่เข้าใจนำมันความรู้สึกเฮาดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นแค่อ่ามาเบิ่งแหละมันผ่านแล้วก็ เว้าใส่กันจังซั่นจังซี่เนาะ อ่าอันนี้น้องหลาก็ถ้าว่าน้องหลาเว้าผิดก็ขอโทษหลายๆพี่น้องเอ้ย อ่าถ้าว่าน้องหลาฉลาเว้าผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเอาสิมาเรื่องนี้ก็เป็นข่าวดีอีกเรื่องหนึงพี่น้อง อ่าทางน้องหลาก็ดีใจพี่น้องเนาะที่มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเมตตาและสงสารทางครอบครัวของน้องไซลาพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็ต้องขอบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเนาะที่เป็นอ่าคมโพมไส้ให้ลูก ให้หลานพี่น้องเอ้ยสร้างตนสร้างโต อ่าก็ขอให้ทางคุณแม่ มันสิริให้อยู่ดีมีแห้งเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยแม่แม่หามาให้ลูกสำนีกะ ขอกลับไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุพี่น้องเนาะ อ่าทางหน้าก็จักสิอวยชัยอวยพรยังใดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า จักสิอ่าเฮ็ดจังไดตอบแทนบุญคุณเพิ่นพี่น้องที่เพิ่นเบิ่งเบิ่งเพิ่นเบิ่งเบิ่งแยเบิ่งแยงเนาะ อ่าเพิ่นเบิ่งเพิ่นเพิ่นแยงทางครอบครัวน้องหล่าพี่น้องเอ้ย อ่าจักบ่จักคำอันตอบแทนเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยน้องหล่าก็ มีแต่คำว่าอวยชัยอวยพรนั่นแหละพี่น้องน้องหล่าก็แบบ อ่าเป็นคนบ่มีคนทุกข์คนยากพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า คือตะกี้นี่เล่าตะกี้นี่พี่น้องเนาะเรื่องทุกข์นะโอ้โต อ่า น้องหลานี่เคยผ่านมาหลายพี่น้องเนาะ อ่าตอนน้องหนายังอยู่ไว้เด็กอยู่พี่น้องโอ้โต ข้าวน้ำจำปานี่บ่พอกินพี่น้องแต่ละปีเนาะ มีแต่ไปหาเอาข้าวเขียวหมูมากิน เวลาเกี่ยวข้าวหมูย่ำนี่ก็ส่งหมูแล้วพี่น้อง เพิ่นเอาอ่าสองเท่าบัดนี้เนาะ อ่าเพิ่นเอาคืนก็ได้ พี่น้อง อ่าแล้วก็สีมา อ่า เรานี่พี่น้องเนาะมีงบเข้ามาทางเฮือนน้องหละอีกพี่น้องเนาะทางน้องหละก็ดีใจแบบ ตื้นตันแฮงพี่น้องที่มีผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหลือเนาะ อ่าช่วยเหลือให้เฮือนซานน้องหละแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเพิ่นว่าคอยเฮ็ดไปเทื่อละขั้นตอนน้องหละก็ขอบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเนาะ มีอันก่อเทคาแล้วก็สิเพิ่นสิเอาข้าวดินให้ทางน้องหละพี่น้องเอ้ย อ่าข้าวดินกับ อ่างบโครงหลังคาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแต่เพิ่นบ่าวเวียงเพิ่นมาแจ้งบอกซื่อๆเนาะว่ามีแล้ว งบโครงหลังคา คันว่ามุงนี่น้องหละก็ยังบ่ฮู้อีกเทื่อนึงเนาะตัวนี้ เพราะว่าอ้ายเพิ่นเว้าแค่ว่า งบโครงโครงหลังคาพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าคอยเฮ็ดไปเทื่อละขั้นตอนนั่นแหละเนาะในใดก็ได้ เอาจังใดก็พี่น้องเอ้ยขอขอบคุญขอบคุณหลายๆทางผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคนเนาะแล้วก็ เอฟ ซี พี่น้องที่มาเข้ามาเป็นกำลังใจและติดตามพี่น้องเอ้ยคลิปของน้องหละพี่น้องเนาะต้องขอบคุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปมันเดี๋ยวนี้เฮาสิเข้าไปทักทายสบายดีทาง หาน้องจ้อยพี่น้องเอ้ยถามไทยว่าเพิ่นเป็นจังใดเนาะ คือว่าน้องหลาส่วนออกหน้าบ่ได้มีแต่แบบน้ำตาไหลอยากถามความรู้สึกเพิ่นเพิ่นคิดจังไดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตอนนี้น้องหลาสิ บ่กล้าถามเพราะว่าอยู่บ่อนนั้น พ่อเพิ่นเสียพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าน้องหลาน่าสิเป็นตามความคิดของน้องหลาแท้ๆพี่น้องเอ้ยตามที่น้องหลาเว้าไปสำหรับน้องจ้อยเนาะเดี๋ยวเฮาน้องหลาสิไปถามเพิ่นเบิ่งว่าเป็นจังไดแน่คือว่า อ่าออกไปบ่ได้คือว่าแบบ เพิ่นค่อยหรือว่าจังไดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าออกไปละยืนย่างอ้อมเถียง อ่าเห็นแล้วไปตาลุโตนน้องหลายพี่น้องเอ้ยน้องหลาว่าเนาะ แบบเพิ่นย่างนี่ แนมซ้ายแนมขวาพี่น้องเอ้ยแบบ ย่างเลาะเบิ่งเบิดเบิดทุกแจเนาะ อ่าอันนี้ก็พี่น้องสำหรับน้องจ้อย อ่าเป็นหยังพี่น้องทางครอบครัวน้องหลากับน้องจ้อยนี่ต้องมาเจอแบบนี้ด้วยเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยทางน้องหลาก็จักสีจังใด ว่าไปแล้วน้ำตาสิไหลพี่น้องเอ้ยเนาะ จากสร้างเวรสร้างกรรมมาแต่ใช้แต่ปีชาติก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ว่าให้ จบสิ้นในปีนี้เด้อพี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวเราก็เข้าไปทักทายสบายดีทางน้องจ้อยก่อนพี่น้องเอ้ยแล้วก็เข้ามาเบิ่งเวียกเบิ่งงานทางเฮือนน้องหละเลยพี่น้องเนาะไป เอาพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็ปลอดโปร่งดีเนาะ อ่า บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยได้ถือโอกาสมานั่งคุยกับน้องก่อนจักเล็กจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะไปลุยเวียกเนาะ เอาสบายดีทางน้องจ้อยพี่น้องเอ้ย
โดยสบายดี
<laughs> อ่าเดี๋ยวน้องละขออนุญาตวางกล้องนะพี่น้อง อืม เป็นจังไดทางขึ้นน้องจ้อยพี่น้องเนาะมีหยังแน่เข้ามาแล้ว
มีแห่กับทรายปูน
เหียทรายปูนเหล็ก
โดย
เนาะ
โดย
อ่าน้องหล่าก็เห็นอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าทางสองไอ้น้อง นี่แหละพี่น้องเนาะที่ผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเหลือน้องน้องจ้อยเนาะพี่น้องทางน้องหล่าก็ขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีหลายๆจักสิขอบใจจังไดเนาะน้องจ้อยเนาะ
โดย โดย
อ่าให้ ตัวแทนบุญคุณเพิ่นพี่น้องเอ้ยน้องหล่าก็อุทัยอุพรมีแต่อุทัยอุพรนั่นแหละ เพราะเฮาก็เพิ่นช่วยเหลือพี่น้องเฮาก็เป็นทุกคนทุกคนยากพี่น้องเนาะ คือทางน้องจ้อยก็อ่า กำพร้าพี่น้องต้องหลาก็ได้รับมาเป็นน้องแต่แท้พี่น้องเนาะ อ่า น้องหลาสิมีถามเรื่อง หนึ่งจักเล็กจักน้อยน้องจ้อยเนาะ
โดย
อ่าเรื่องออกไปหน้าเมื่อกี้นี่แหละพี่น้องเนาะ อ่า นั่นแหละพี่น้องที่น้องหลาบกล้าส่วนน้องเพิ่นออกไปแบบ อ่าสองคนนี่น้องหลาสิบกล้าออกเลยเนาะ อ่าเพราะว่าจังใดพี่น้องไอ้เนาะ เดี๋ยวมาถามทางน้องจ้อยได้ว่าเพิ่นสิรู้สึกจังใดพี่น้องเอ้ย คันเป็น บรรณาแล้วน้องหลาสิบ่กล้าชวนออกแล้วคันออกกันออกหลายคนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อ่า น้องจ้อยพอฮู้อยู่ว่ามีคนเกี่ยวเข่าเอาน้องเก่าเข่านี่
บ่รู้
ทั้งแม่เพิ่นบ่ได้โทรมาบ่
บ่ บ่
เพิ่นบ่ได้บอกบ่คันว่าโทรมา
คันทั้งแม่งเกี่ยวน่าจะเกี่ยวเบิดนี่เกี่ยวหน่อยนี่
อ่าโอ้เข่ามันสุกหน่อยเดียวเนาะ น้องหลาว่ามันบ่แม่นหรอกทางแม่น้องจ้อยเนาะ
คันสิเกี่ยวเอาไปเพื่อหยังเอาน้อยๆ
มันน้อยๆเองเนาะ
โดย
<laughs> เกี่ยวโน่พ่อสีแล้วคู่หนึ่งบ่อยากได้เนาะ
โดย
แจเดียวนึงพี่น้องเลย อ่ายันแถวนั้นแหละแบบคนแบบติดหยอกติดยาน่ะน้องหลาว่าคิดไปนั่นนี่น้องจ้อย ยันคนแบบลิ้นหยอกติดยาอะไร เกี่ยวไปขายพี่น้อง พวกนี้มันแบบ หาหลักของหมู่กลางคืนได้ เวลาเอาเกี่ยวเข่าเกี่ยวน้ำปลาไปพอดกลาง ทุ่งนานี่พี่น้องเนาะ มันสิแบบอ่าหาเอาของหมู่ของอันนี้แหละเนาะหาหลักเข่าหลักน้ำมาสั้นซะ อ่าทางบ้านน้องหลานนี่เคยมีพี่น้องเนาะน้องน้องจ้อย
โดย
คันเอาเกี่ยวนี่แบบบ่มีคนเผาแห้งเต็กพี่น้อง
โดย
อ่า คันเข้าน้องจ้อยคันเกี่ยวนี่ อ่าคิดแหละพี่น้องเอารถไถน้องหลาวมาแก้มาไว้อยู่บ้านบ่ หรือว่าในใด
บ่รู้
คันสิป้าอยู่หั่นก็คันบ่มีคนเผาก็ ไปทางใหม่แล้วน้องหลาวน้องจ้อย เพราะว่าน้องนี่แบบจังไดมีแบบเนาะ อ่า คนแบบติดยาลายพี่น้องแถวเขตนาแถวน้องจ้อยเนาะ อ่าก็บ่มีไผดอกมีแต่ไอ้น้องตัวเองนั่นแหละมัน จังไดพี่น้องเอ้ยเนาะน้องดาก็เว้าตามความจริงเบิดอันนี้ อ่า เป็นยังไง <laughs> คือสาวๆ <laughs> อ่าออกไปหน้าเมื่อกี้นี่พี่น้องเนาะ อ่าน้องลาอยากถามความรู้สึกน้องจ้อยจักเล็กจักหน่อยพี่น้องเอ้ย อ่า เป็นยังเวลาออกไปแล้วอ่าน้องจ้อยอ่ารู้สึกจังใดบ่น้องจ้อยกับสถานที่ที่เฮาเคยอยู่อ่าตั้งแต่
มีแต่คิดเห็นแต่หน้าพ่อออกไป
อื
เห็นที่เห็นแต่ต้นตะกี้
ม
คันออกไปเห็นเถียงละ
ออกไปแล้ว คันออกไปเห็นเทียงแล้วคือเห็นแต่หน้าพ่อ
โดย
พี่น้องไอ้เนาะ ว้ายอันนี้ก็น้องนาก็เข้าใจความรู้สึกของน้องคือกันพี่น้องเนาะ เพราะว่าสถานที่เฮาเคยอยู่ตั้งแต่น้อยเนาะน้องจ้อยพี่น้องไง
โดย
อ่าจนใหญ่พี่น้องเลย น้องเพิ่นก็อยู่นะฮะตลอดถึงมามันสิอ่า เฮือนชานเฮาสิบ่ลู่ลาอยู่จังซี่ก็เฮาอยู่กับพ่อเนาะมีความสุขพี่น้องไอ้
โดย
อืม น้องลากะอันนี้กะอันนี้พี่น้องอีกเท่านึงเนาะอ่าบ้านหน้าล่ะท่านออกไปหาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแหละน้องหลาสิบ่ชวนน้องเพิ่นออก ตามลำพังสองคนเนาะบัดนี้ หาสิชวนน้องดาวน้องถ้วยออกไปนำกัน ออกไปอันเบิ่งเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็ได้ข้าวก็กำลังสิสุกพี่น้องเนาะ อ่ากำลังสีเหลืองๆว่าซั่นซะ อ่าอีกอาทิตย์สองทิศเดี๋ยวก็อันทิศหนึ่งผ่านที่นี่ก็ได้เกี่ยวจักเนาะวันวันเหมือนอย่างวันนี้ หาวันคานเนาะ อ่าพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ประมาณวันอาทิตย์จันทร์ พอดีพี่น้องไอ้ศุกร์เนี่ยครับพอดีพ่อเกี่ยวเนาะ อ่าก็คืออันนี้ก็น้องหลักก็บ่อยากถามหลายพี่น้องไอ้ ถามเอาคร่าวๆก็พอแหละเดี๋ยว อ่ามันจังได้เนาะถามไปแล้วมันสิตำใจน้องน้องหลักก็ยัง อ่าคิดคือกันกับน้องน้องจ้อยให้ เอฟ ซี อัน อ่า คือคือกันนั่นแหละพี่น้องน้องหลักก็คือบ่อยากเล่าเบิดถามคร่าวๆจะเล็กจะน้อยก็พอเนาะ อ่ายันแบบอ่ามันจะเทือนเพราะว่าเฮาก็อยู่ในหันต้นน้อยแต่น้อยจนใหญ่พี่น้องเลย อ่า ตั้งแต่ตะขาน้องไปเฮ็ดงานนำก็จังไดเนาะ อ่า เริ่มเปลี่ยนไปเลยพี่น้องเลยเอาออกไปเมื่อกี้นี้เนาะแบบกกไม้กกตอกเนาะน้องจ้อยเนาะพี่น้องนะแบบนี้นะบ่มีคนเผาบ่มีคนเบิ่ง กกบ่หุงกกหยังก็ตายจนหมดพี่น้อง
โดย
แบบเหลืองแอดแลดเลยเนาะ อ่าแบบบ่มีคนเผาบ่มีคนเบิ่งจังซี่แหละเนาะ อ่าคันว่ามีเออตะกี้เพิ่นอยู่ ดูแลเนาะพี่น้องเอ้ย มีหยังก็งามเบิดอยู่นะหั่น
โดย
อ่า ตอนนี้บ่มีคนอยู่บ่มีคนเบิ่งแย่มันก็เป็นไปล้างไม้แล้วน้ำก็บ่ได้หดกกหมากไม้หมากตอกก็ได้ เนาะเป็นมะม่วงบางอย่างก็เต็มอยู่สวนอยู่พี่น้องเลย เอ้าพี่น้องเนาะสุดท้ายนี่ก็ อ๋อน้องเสลาก็สิบ่มีหยังพี่น้องเลย ถามทางน้องจ้อยเจ๊เล็กจักหน่อยนั่นแหละเนาะ ไปไปเบิ่งเงียบเบิ่งงานเฮาต่อ
โดย
อ่ะน้องจ้อยไปลุก <laughs> อ่าไปเบิ่งอ่าทางน้องดาวประกอบแบบก่อนพี่น้องเลย โอ้โตโห น้องหลาก็ยื้อเวลามาคุยกับน้องเพิ่นจะเล็กจักหน่อยพี่น้องเลยเนาะ อ่าพอดีพอดีเทแล้วตัวนี้แล้วก็ ทางดาวกับอ้ายกำลังประกอบแบบ เทคานอยู่พี่นั่งน้องถ้วย มาตีเฮ้ย <laughs> บ่ดีแท้หมอนี่ เช้าเมื่อยบ่เช้าเมื่อยบ่ เจ็บหัว อืม โอ้ยออกมาแล้วแดดมาพี่น้องนี่เนาะ นี่ เทด้านนี้เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ เหลือแค่ล็อกกลางเนาะ
อันอาร์ต
เอ๊ะก็ให้ เอาไปจับ
ใช่สิ
โอ้ตอกหัวปมือตัวเองเด้อน้องดาว
ตอกหรือมือมือยกไข่นะ
<laughs>
จะตอกจะตอกมือยกไข่เลย
ว่าท่านชุดเนาะเลยว่าได้ถามตอกเลย
บอกจ้า บอกบอกจ้าโหด ตอกจะไม่ได้บอกคุณแม่
<laughs> ตอกตั้งแต่ตอนท่านบอกตี
ตอกมันจะบอกมือทำเน่า
<laughs> ไปแล้วพี่น้องเลยสาเงานี่เนาะ
จ้าโหด
บอกซาโพด
บอกไว้ก็ดีให้แน่
<laughs> เอาจะลาสบายดีทั้งน้องดาวเนาะพี่น้องไง
โดยสบายดี
อ่า เพิ่นกำลังสิโจมแป้นเมื่อกี้นี่น่ายิงก็เหยียบไว้
อันรถน้ำแป้น
โอ้อันโฮเตกี่คน
เอาเล่นแทนนี่มันมี
อันแรกห้าในคู่อันจ้อย
ถ้วย
คู่
ถ้วยมันจะแป้นกับดาวนี่
ถ้วย มาขีดแป้นไอ้เตงแน่
มาขีดแป้น โอ้ยเนาะอายนี่ก็ได้ มารยาทขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเลย
เอาไม่ให้บอก บอกจีดิ
อ้าวสบายดีทั้งไงกันเนาะ
โดยสบายดี
จักเห็นหน้าเห็นตาพี่น้องเลยแดดมันช่องมันเหลื่อมเด้มันจะท้อนแสง
เดี๋ยวเจ้ากุ๊กกูนะ เจ้ากุ๊กกู
อ่าตะ
นอกจาก
โอ้โห อ่ะพี่น้องเลย กำลังที่เข้าแบบเนาะ เข้าแบบ เทคาน ตัดแป้นบ่ดาว
เดี๋ยวจะใช้กระต่ายบุเดส่งทุนเทกา
โอ้ ระวังเด้อ
บริแทกบ่ เอาเสื้อเปียกแม่งรถแม่ จับมาข่อย
จับไปด้วย
จับไปข่อยครับ
อืมเรียบร้อย
เอามาจับที่โต๊ะ
ก็ต้องขอยืนใกล้เนาะแป้นตกจะมาตุยตีนกันเลย
บ่ตกนี่ตอกตอกเล็กช็อตเลย
บ่ตกบ่ เออ <laughs> คิดว่า
เล็กเข็นได้ตอกอ่ะ
เออ อันคิดว่าบ่มีเอ้าบ่มีไม้ครึ่งมันบ่มีไม้ครึ่งมันคืออยู่ ขอเราไปยืนใกล้เมื่อกี้นะ
เงียบแน่นอน
เออ บ่มีไม้ครึ่งมันคืออยู่ว่าแป้นมันคนละแผ่นนะ
มา จับแป๊บนึงใจเย็น
บอกทางบ่าวบอสเพิ่น โอ้สบายดี
เด้อ
เป็นอะไรเรื่องราว
เราเรื่องรถ
<laughs> คือว่าอัน
หนักหน่วงพอสมควร
อื
เจ็บ
มตก
ก็คือตอนนี้ยังยกบ่าแขนข้างหนึ่งบ่ได้ยกได้ต่ำแต่ว่ายกบ่ฮอดปากนะ
อืม
กินข้าวยังบ่ได้
อืมเจ็บข้างนี่บ่
แม่นข้างนี้
เอ
มันกระดูกแตกเพิ่นว่าไปสิ
อ จะว่าลงล้มลงข้างเดียวไปจักเนาะ
แม่นแบบว่าบ้าเฮานี่
อืมกระแทกลงบัดนี้
บ้าไล่เฮานี่ไถดินไปเลยนะมันเลย
เอ อ
อยากหัก
ปอแตกหมดเลยเนาะรถก็ได้มุน
มุน
ปูด
อันนี้ได้จอดไม้เบิดเลยนี่ตัดมันหักเบิดเด้
หักหมดเลย
เออปีกเลย แตกทิ่มเบิด
อืม ไวเตอร์บ่ถือรถ
ไวเติบได้ ก็ยังบุญแห้งอยู่ที่ว่าคนบ่มีแนวหักบ่
<laughs> บ่เป็นหยังเนาะ
แม่น
อ่า
คือว่ายัง
ดีแล้วพี่น้องเนี่ย
บุญเขาเคยสร้างมาก็ยังมาอยู่สู้ส่งเขาไว้อยู่เนาะ
ยังอยู่ โดย
อืม
พี่น้องเอ้ยโอ้น้องดาวอยู่ตกใจเพราะว่าเห็นนางพ่อเพิ่นแล่นมาว่าเอ้า โทรบอกเบาลี่ดูว่าบ่าวบอสเพิ่นว่ารถลงไหนวะเอ้าลงอยู่ไสพ่อวะลงอยู่บ้านเดือวะ
เออ
อะไรวะโทรหาบ่บ่อันเบาลี่ข่อยบัด บ่มีเฟซเพิ่น
แม่น บอกให้ใคร
น้องหลาโทรหาบ่เวียงบัด
มามื้อนั้นลุงแก้วก็เห็นมื้อนั้นน่ะเราก็เห็นพวกมาเหตุการณ์นี้
อืม โดย
ผู้หลายคนเป็นตาม่วนนี่เนาะเฮ็ดนี่
<laughs> โดยม่วนอยู่
ครับฮ้อนแดดว่า
<laughs> บ่แดดฮ้อนก็บ่ฮ้อนปานใดดอก นะพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคสนะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้กันน้องหลาสิขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขูสู่คนพี่น้องเนาะอ่าทางน้องหลาก็เข้าใจทางความรู้สึกทางน้องจ้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าเพิ่นอ่าคิดจังไดคิดจังไดพี่น้องเอ้ย อ่าน้องหลาบ่อยากเว้าเว้าหลายยันน้องเพิ่น อ่าให้พี่น้องเอ้ยให้น้ำตาไหลเนาะ อ่าน้องหลาเธอบ่อยากทัก อ่าปานใดพี่น้องเพราะว่า อ่าเฮาเว้ามามันก็จังไดพี่น้องความรู้สึกมันแบบตำใจแหละน้ำตามันยังไหลโลดพี่น้องเอ้ย คือน้องจ้อยก็ได้เนาะอ่าทางน้องหลากับพ่อแห้งพี่น้องเอ้ยแบบตอนนี้ยัง อ่า จะเป็นหยังทางครอบครัวน้องหลาทางน้องจ้อยก็ได้พี่น้องเนาะ มาเจอแบบเดียวกันเลยอันนี้เนาะ ไปโอเคจ้ะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเนาะ